เอามันก็ได้เป็นผ้าแบบนี้ ที่บอก เอามันหลายอยู่
มารีวิวร้านครูชินจังพี่น้องป๊าดเป็นตามานั่งแท้เด้พี่น้อง บรรยากาศดูสิคะมีต้นมะม่วง มีต้นบักม่วง มีต้นไม้มี ดีดีพี่น้องแล้วเบิ่ง ร่มรื่นร่มรื่นพี่น้อง ร่มรื่น พาบุกฮอดหลังบ้านบ่พี่น้อง อันนี้บริเวณรับแขกเด้อพี่น้องกว้างแฮงพี่น้อง ลูกค้ามาหลายปานใดก็บ่อังพี่น้อง ดูโต๊ะก็โต๊ะไม้ ซุ้มห่มม่วงโอ้ยเป็นตามานั่ง ชิลๆอยู่พี่น้อง อันนี้หลังบ้านห้องน้ำนะคะ ห้องครัว อย่างกว้างเลยพี่น้องอย่างกว้างเลยจ้า เข้าถึงหลังบ้านเข้าถึงห้องครัว ครัวสะอาดสะอ้านค่ะ
สะอ้านครับ
ขนาดยังไม่ได้ชิมก็อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยแล้ว
ขอบคุณย่าสุดครับ
ครัวครูชินจังค่ะครัวสะอาด
จะได้สะอาดสะอ้าน
คนรูปรอ
<laughs> ต้องความสะอาด
พ่อครัวแม่ครัวก็ พร้อมเสิร์ฟจ้าโอ้ยเป็นตา
สะอาดสะอ้าน
เด็กเสิร์ฟกับกิตติมศักดิ์
เออ นั่นแล้วดูเด็กเสิร์ฟดูเด็กเสิร์ฟหน้าตา
หน้าตาเด็กเสิร์ฟ
เบาหวานเลยสิขึ้น
เด็กเสิร์ฟก็แบบว่า
ล้างเด็กล้างจานพ่อ
เอาทุกอย่างใช่ไหมแม่
เบาหวานเลยสิมาก
สะอาดสะอ้านค่ะป๊าดกว้างแฮงพี่น้องป๊าดด้านหลังแม่เนาะครูเนาะ
ด้านหลังอีกตัวยาแต่ว่าบ่ทันได้เปิดโซนดอก
ป๊าด
บ่ได้ทำความสะอาดอันขยะ
อุ๊ยไม่มีขยะหรอกแค่ใบไม้
ใบไม้ขยะใบไม้
ป๊าดบรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ ดูพี่น้อง กว้างแฮง เป็นตามาจัดเฮ็ดอิหยังก็ได้พี่น้องแล้วเบิ่งเลาว่าเลาบ่เมี้ยนซื่อๆเพราะว่าเราก็เปิดเนาะพี่น้องเนาะ ดูมีศาลาน้อย มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มเด้พี่น้อง ป๊าดดีแฮงพี่น้อง เป็นร้านอาหารเก่าเด้อพี่น้อง พู้นล่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีอันนี้ด้านหลัง ครัวสะอาดสะอ้าน ควบคุมโดยไอ้ครูชินจัง พี่น้องห้องน้ำก็สะอาดกว้างแฮงพี่น้อง กว้างแฮงบรรยากาศดีดีไผบ่มามาเด้อจ้ะ เบิ่งพี่น้องหม้องรับแขกเพิ่นก็กว้างหลาย ลูกค้ามาเท่าใดก็บ่อังเด้พี่น้อง ดูค่ะดูค่ะกว้างแฮงร่มรื่นดีแฮง เนี่ยพี่น้อง อันนี้ต้นบักม่วงเด้อพี่น้อง มีต้นบักม่วงกับต้นหยังอะต้นคูนที่ใดนี่พี่น้อง นี่จัดดีแฮง บรรยากาศดีดีแหมพี่น้อง เป็นตาเย็นยามมันกลางเว็นคักนี่ต้นบักม่วงก็บ่ได้สูงแบบว่าเป็นต้นบักม่วงอันเป็นร่มแหมพี่น้องมึงดู สวยงามมากพี่น้องดู น่าอยู่ น่าอยู่น่าทำเลทองพี่น้องทำเลทอง
คลิปเรียวเหรอคะ
ไม่เลียวค่ะ ดูแม่แม่มาให้กำลังใจ แม่แม่มา
วิดีโอ